ลง
หาอะไร
ลงใช้ได้ป่ะเนี่ย
อะไรของมันวะ
ตึงตึง
เนี่ย ใช้เยอะใช้เยอะ ทำอะไรของมัน เอาละฮะตำรวจฮะ ตำรวจครับผม
นี่ไม่ต้องออกมา
เอาออกไหม เอาออกก็ได้นะ เอาออกไหม
พอเดี๋ยว พอแล้วก็เอาน้ำออกไปไม่งั้นจะเละ ดึงเละ เอาเล็กออก เออเล็กกับไม้ออกมาแล้ว ไม่สตาร์ทเครื่องเลย ปกติมันต้องเดินแล้วเนี่ย
นี่ฮะแมวแมววัดครับผม เอาละ โอ้โหน่าดีไหม ดูดิโอ้โหมันจะไปหนีแล้วครับ เอาละ แมววัด
นี่หมา
นี่หมาวัดฮะหมาวัดตัวนี้ฮะเอาขึ้นแล้วฮะ เอาละ เอาละฮะ มาฮะ คนรักหมาอยู่นี่ฮะคนรักหมาคนรักเหมียวอยู่นี่ฮะผม
นี่ไง
นี่โชว์ด้วยฮะ เดี๋ยวลง YouTube ให้ดู
นี่
โอเค น่ารักน่ารัก ถ่ายลงไว้หลายครั้งหลายอันแล้วเนี่ย อืม เอานี่มองนี่เออ อ๋อ เอาละไอ้ตัวนี้ก็ไม่ไปไหน แมว แมว ทำอะไรแน่ อ่า ตายกี่วันแล้ว แปลว แปลว ตายกี่วันแล้ว มันตายกี่วันแล้ว นี่ไง อ้าว เอาละเดี๋ยวลงเฟซบุ๊กสงสาร สงสารหน่อย เอาละฮะ มันตายแล้วครับผม ได้สองวันแล้ว
นี่ของอะไรอะ
เฮ้ย
ของอะไรอะ ชี้ศพชี้ศพ
เอามาเอาแล้วชี้แล้วครับผม อ้าวตำรวจ ตำรวจพระครับผม เอาละฮะ อย่าให้เห็นหน้าละกัน ลงเฟซนะครับ โอเค อะไรนะ เอา
ไอคิวไอคิวเสร็จแล้ว อีกอันหนึ่ง ไอโฟน หก โอ้ยหรูตายพี่โสอ่ะ เออ